สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ HappyMickStory
HappyMickStory สำหรับครั้งนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่นี่เลยข้างหลังเห็นไหมคะท่าเรือ
ทะเล
ท่าเรือที่ทะเลชิบะนะคะ วันนี้เราจะไปจับปลากลางทะเลกินกันแบบสดๆโอ้โห
お刺身。お刺身。
นี่นะคะใส่ชุดเรียบร้อยแล้ว นี่ <laughs> ชุดป้องกันน้ำไหนมิสกิเขาดูชุดก็ได้ค่ะนี่นะคะ
ひょっこりはん。
ชุดป้องกันน้ำของเรา จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเนาะ
はい、みさんまる。
ให้อีโก้อีโก้นี่กำลังจะออกเรือแล้วนะคะทุกคน
Go!
นี่ก็เป็นเพื่อนร่วมทริปของเราเว้ยถึงแล้วนะคะทุกคนที่นี่เลย เดี๋ยวเราจะจับปลากันที่นี่นะคะ จับโดยวิธีไหนเดี๋ยวไปติดตามชมกันนะคะ
มาม่าขออธิบายนิดนึงนะคะ ตรงนี้คือจุดที่เราจะมาตักปลาเวลาน้ำทะเลลดนะคะทุกคน พอน้ำทะเลขึ้นจนท่วมปลาก็จะมากับน้ำทะเลเข้ามาอยู่ข้างในนี้ค่ะ พอน้ำลดปลาที่หลงเข้ามาข้างในนี้ก็จะออกไม่ได้ แต่เราต้องรอให้น้ำลดเหลือครึ่งขาเราก่อนนะคะ เราถึงจะตักปลาได้ค่ะ ตักวิธีไหนไปดูกันเลยค่ะ
ทุกคนคะเรามาถึงที่ตักปลาแล้วนะคะ คือวิธีตักปลาของเรานะคะ ก็คือเราจะเข้าไปตักข้างในนี้นะคะ โดยใช้อุปกรณ์อันนี้นะคะ พอตักเสร็จแล้วเราก็จะให้เอ่อเขาทำอาหารให้เรากินที่นี่เลยกลางทะเลเลยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปตักปลากันค่ะ เย้เข้าไปตักปลากันเลยครับ มิสกิสู้ๆนะคะป้าปลาเหมาะ โอ้โอ้ยตัวใหญ่มากพี่เจนพี่เจน อันนี้ปลาอะไรเดี๋ยวขอดูหน่อย พี่เจน พี่เจนเร็วไปไหมตก ตักได้แล้ว โอ้ อันนี้ปลาอะไรคะ
ปลาอะไรไม่
เย้ มาตักได้กี่ตัวแล้ว ตักได้กี่ตัวแล้ว มิสกิตักได้นะคะ ว้าวすごい
イエーイ。に、に。
ほら、いっぱいいたよ、こっち。ママも。シュッ。わーお。
ね、これ本当は水木んだけどね。はい、取れた。
取れた？うん。
フグ？
フク、かわいい。みくん、フク。
ねえ、パパ、フグいた。
フク。
フグ。
うん、かわいいね。
นี่ フク、かわいい。
ああ。
ได้ไหมลูก เอ๊ะอีปิกิ
はい、水。
はい。นี่こっちこっち、みくんこっち。 <laughs> ว้าว
ねえ、こっちにいるよ、宮本さん。
はい。おー。みくんみくんこっちこっち。こっちいっぱいいる。こっちいっぱいいる、みくん。こっちいっぱいいる。
本当だ。
そうそうそう。นี่นี่こっちこっち。
พอได้ปลาเยอะมากเลยอะ
ใช่ใช่ทางนี้ยังมีเยอะอยู่เลยพี่เจน โอ้ยไม่สีได้อีกแล้ว
แต่พี่อะตาไม่ดีพี่มองไม่ค่อยเห็น
อืม
水木行こうと甘いでいい。
หืม ตาไม่ดีอะไรยังเด็กแล้ว พี่ไม่ได้เอาแว่นมาด้วยนะพี่มองไม่ค่อยเห็นอะไรเนี่ย
เออมิสกิมันสนุกตักใหญ่แล้ว โอ้
ไหนยังไม่เห็นมีเลย
มิสกิโจซึเก่งมากครับ
หอยยังไม่มีเนื้อเขาตักมาทำไมล่ะ
ตักเอาตักเอาครับ
これ全部水木が釣ったやつ。
อืมตักเอาตักเอา
เออไม่สิเก่งจัง
โอ้すごい。これ何の魚ですかね。ダスですね。おー、すごい。すごい。 <laughs> えー、いっぱい。คือนี่นะคะทุกคนเราก็ช่วยกันตักตักตักนะ ให้มันได้เยอะๆนะคะ แล้วเราก็จะไปทำอาหารกินกันเนาะ ทางของมาม่าปลาหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวรอ รออีกที่หนึ่ง รอให้น้ำมันลงกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปตักกัน คือตอนนี้นะคะ เรากำลังจะย้ายไปตรงนู้นนะคะ เพราะว่าที่เราตักเมื่อกี้มันหมดแล้วนะคะ
Let's go.
Freedom. Freedom.
あ、本当だ。はい、ヒラメがいます。はいはいはい。はい、取って取って。
ヒラメゲッツ。いや、イカだ、イカ、
イカ、あ、イカ。
イカ。
おお、すごい。墨をピューって。コメディ意味だった今。
イカ見つけた。
すごいな、ママ。
イカがママに墨入った。
ว้าวあ、光ってる。
なかなか、そうそう。ここから
わー、綺麗綺麗綺麗。
墨出して。うん。
すごい。ありがとうございます。 <laughs> ไปค่ะ เอาปลาไปทำอาหารกันเด็กๆ
Let's go. Freedom. Freedom.
เรือที่เรากำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็คือเรือคิชชินนะคะ เขามาจอดเพื่อทำอาหารให้เรากินนะคะ และตอนนี้เขาก็กำลังทำปลานะคะทำอาหารให้เรากินอยู่นะเขาเรียกว่า
白身でななめろうを作る。
อานาเมโรですね。美味しそう。เทมปุระนะคะ
天ぷら食べれます？大丈夫ですか？
おいし、えっと、大好きです。ว้าวทุกคนคะอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะซาชิมิสดๆจากปลาที่เราไปเก็บกันมานะคะ อันนี้ก็เป็นเทมปุระนะคะ มีข้าวด้วย
いただきます。
はい、いただきます
はい。
ซอส
さあ、
เปิดให้มาม่าดูหน่อยสิคะ ว้า
うん、なんかそんな感じですね。
ว
何これ。
อืมอาซาริโกหัง
うん。
อืมข้าวนึ่งหอยนะคะ อันนี้
うん。
ほら。
เวลาอาหาร
いただきます。
ちょっと待って、ちょっと待って。
ค่ะทุกค น
ほら。これ入れて、よそって入れて。うん。じゃあこれつみれを食べてみようかな。よいしょ。うん。あ、美味しい。
อร่อย
うん、うまい。うん。合うね。
ซาชิมินะ食べたいわ。
ああ、醤油、うん。
おー、ซาชิมิไทย
あ、これ、さっき、うん、さっきあの、ジェンが捕まえたでかいやつだ。
ไทยじゃないけど。うん。これ、
うん。
これは何かな、サバ。
美味しいね。
これわさびついちゃった。
ไม่ อันนี้เป็น
だ、
ปลาดัสไอตัวยาวๆนะคะที่หม่าม้าถ่ายให้ดูตอนแรกนะเทมปุระอืมอร่อย
うん。あ、お味噌汁まだ飲んでないぐらいです。
あ、うまい。
ทุกคนคะหลังจากที่เรากินอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเรายังกลับไม่ได้นะคะ เพราะว่าน้ำมันยังไม่ขึ้นนะคะ เรือไม่สามารถออกได้นะจ๊ะ เราก็เลยนี่นะคะ มาขุดหอยกันเนาะ
はい。
อันนี้หอยหลอดนะคะ นี่ฮ่องกงนั้น だっけ
あ、こういうやつですね。
あ、こうや、こうやつだ。
お父さん入れて入れて。
あー
はい。
入れます。
早くしろ。
ใส่เกลือก่อนนะคะ
すごい。テレビで見たやつだ。
取れるかな。
ね
はい。
あ、ぷくぷくなってる。お父さん、
出るかな
あ、来た。
わ。
まだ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 。
来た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 。
一個ちゃんと取って、おーい。
あ、いっちゃった。
今のは失敗。あ、これは、
あ、いるいるいる、いた。
あー、いる。
硬い殻を、はい、そのまま、こっちにまっすぐ。引っ張れ。
ぐー、
引っ張れ。
頑張れ、
頑張って。
頑張れ、
頑張るんだ。
頑張れ。
いいよ。その調子だよ。
もう出られないはず。
ว้าวほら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 、来た。
オッケー。もうちょいもうちょい。
まだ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 。
もうちょっと出てくるからさ。
เฮ้ยออกมาแล้วครับออกมาแล้วครับว้าว
硬いのが見えたら、硬いのが見えたらこうやって取る。よいしょ。はい。
すごい。
硬いのどんどん。
硬いのもうちょっと、どうぞ。はい、じゃあ取ってください。
いいですか？あ、いいですか？
今押さえてるんで、これとこれ多分ね、取れる。
こここ。いっちゃった。
こっち取れるかな。
あ、いっちゃった。
奥の方、硬い、硬いところまだあると思うんで。
こう。
奥に。
あ、硬い、硬いところ。
ないかな。うん。それそれ。
あ、いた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 。
あ、取れた、取れた。
イエーイ、ได้แล้วหนึ่งอันค่ะ <laughs> いかいた。
あれ？うん。
เจอแล้วไหม
あ、じゃあ。よいしょ。
ว้าว เย้ หอยหลอดเนอะ
きたー、
อาจารย์
でかー、超でかい、
ใกล้
超でかい、いや
ยา
ー、超でかい。
取れました。
うわー、でかい。
これにこめです。
ちょっとでにこ。
すごい。
การขุดหอยครั้งนี้ต้องยกเครดิตให้ป๊าป๊านะคะ ขุดได้เยอะมาก <laughs> นี่เลย ขุดได้เยอะมาก กิจกรรมกลางทะเลวันนี้นะคะ ก็สนุกสุดๆไปอีกหนึ่งวันนะคะ ได้ทั้งจับปลากินอาหารสดๆจากทะเลนะคะ แล้วก็เรายังได้ขุดหอย <laughs> หอยอะไรไม่รู้อันเนี้ย เรายังได้ขุดหอยกลับไปกินที่บ้านด้วยนะคะ แล้วปลาที่เราตักได้นะ นอกจากทำอาหารแล้วนะคะ ไอ้ที่เหลือเราก็แบ่งกันกลับบ้านนะคะ ไหนป๊าป๊าโชว์หอยในอยซิเก็บได้แค่ไหนละคะ
これ水木のね。
<laughs> โอ้ すごいみんな
これが水木の、これ水木。
すごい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 。あ、これมิสกิเย้
そうそう。
ここにヤドカリいる。
มิสกิคุงครับ
ครับ
สนุกไหมครับลูก
สนุกครับ
โอเค ครั้งนี้มิสกิมีอะไรจะฝากไหมคะลูก
ครับ
ยังไงคะ ฝากยังไงคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย Happy Mix ด้วยครับ บ๊ายบาย
<laughs> ทำไมพูดกลับไปกลับมา
ได้นะได้นะ
ได้เหรอ <laughs> บายบายไปแล้ว